สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะพามาดูระบบน้ำที่ผมให้หญ้านะครับ ว่าผมใช้น้ำแบบไหนนะฮะ ก็ผมใช้สปริงเกอร์ครับสปริงเกอร์แบบ แรงดัน ผมไม่รู้สเปคมันเท่าไหร่นะครับ ในกำหนดแรงดันแต่ว่าที่เขาให้มานะครับ ก็คือ มันบอกว่าระยะนะครับ ระยะรัศมีของสปริงเกอร์ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 18-22 เมตรนะครับ ซึ่งประสิทธิภาพจริงๆโดยรวมนะครับ ก็จะ ได้อยู่ที่ประมาณ ถึงอยู่ครับประมาณ15 เมตรได้อยู่นะตามแรงดันน้ำแต่ช่วงนี้เวลา บ่ายสามนะครับบ่ายสาม เกือบ4 โมงเย็นแล้วนะครับ เกือบ4 โมงเย็นซึ่ง แดดก็เบาแล้วนะครับ แดดก็ถือว่าเบามากพอสมควรนะครับ แล้วก็ ตรงนะครับตรงแผงนะครับ รู้สึกจะมีนะครับ จะมีต้นไม้บังด้วยนิดนึงนะครับ ฉะนั้นระยะน้ำตอนนี้นะครับ ถึงได้อยู่ที่ประมาณ น่าจะ 12 เมตรได้อยู่นะครับ ไม่ใช่รัศมีนะ โดยรวมนะครับ รัศมีก็จะประมาณ 6 เมตรนะ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเต็มที่นะครับ ตอนที่แดดแรงๆที่ผม ทดลองมาแล้วนะครับ มันได้อยู่นะครับ ที่ประมาณ 18 เมตรได้อยู่นะครับ 18 เกือบ 20 เมตรนะครับ ซ้ายออกจะประมาณ 10 เมตร ขวาออก 10 เมตรประมาณนี้ครับ ก็ติด 3 หัวครับ 3 หัว เพราะว่าอะไร 3 หัว คือลองแล้วหัวเดียวนะครับ หัวเดียว 2 หัวก็ลองแล้ว เหตุผลที่ต้องใช้ 3 หัวก็เพราะว่า ผมมองว่า 2 หัว 3 หัวนี่แหละครับ มันยังแรงเกินไป แล้วทีนี้แรงดันน้ำนะครับ มันแรงมาก ถ้าเกิดว่าผมใช้นะครับ 2 หัวหรือ 1 หัวเนี่ยนะครับ ผมรู้สึกว่าคือบอกว่าไงภาษาอีสานคือมันแผ่ปั๊มนะครับ แผ่ปั๊มเพราะยัง ทางเขามันหลายแต่ว่าทางออกมันน้อยนะครับทำให้แรงอัดมันจะมากได้ไกลก็จริง แต่ว่ามันจะทำให้เราปั๊มเรานะครับ มันพังเร็วนะครับ ผมถึงใช้ 3 หัวพอดีครับ วิธีการก็เนี่ยครับ ติดหัวสปริงเกอร์ ท่อ 1 นิ้วนะครับ ท่อที่ส่งน้ำนะครับ 1 นิ้ว แล้วก็เป็นสายยางนะครับ ตัวนั้นตัวตรงนั้นนะครับ เป็นสายยาง เป็นสายส่งน้ำนะครับ 1 นิ้วนะครับ ส่วนท่อที่ออกมาจาก ปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับ ปั๊มโซลาร์เซลล์อยู่ข้างบนนู้นนะครับ อยู่ข้างบนนู้นนะครับ ก็ออกจาก ทางออกน้ำนะครับ ทางออกน้ำอยู่ที่ประมาณนะครับ อยู่ที่ประมาณ 1 นิ้วครึ่งนะครับ 1 นิ้วครึ่งนะ แต่ว่าผมมาลดเหลือ 1 นิ้วนะครับ ออก 1 นิ้วครึ่งลดเหลือ 1 นิ้วนะครับ มันก็จะเพิ่มแรงดันได้พอสมควรนะครับ และก็อีกอย่างตรงที่ผม อยู่ตรงเนี้ยนะครับ มันเป็นพื้นที่ ลุ่มด้วยนะครับ ส่งน้ำมาจากที่สูงนะครับ ส่งน้ำมาจากที่สูงลงมาที่ต่ำนะครับ มันก็สามารถส่งได้ไกลด้วยนะครับ แล้วก็ ได้ปริมาณแรงดันที่ เพิ่มขึ้นด้วยนะครับมันก็จะทำให้กำลังปั๊มมันโอเคนะครับมันไม่มีปัญหาอะไร นะครับนี่ก็พามาดูนะครับวิธีการให้น้ำของผมก็จะประมาณนี้ก็ถือว่าค่อนข้างพอใจในระดับที่ผมว่าโอเคนะเหตุใดผมถึงไม่ใช้ big gun นะครับ big gun ก็ตามสเปคนะครับอยู่ที่ประมาณรัศมี30ถึงนะครับ30ถึง50 เมตร ก็ถ้าเทียบแล้วนะครับ หัวตัวนี้3ตัวรวมๆถึงจะได้เท่ากับ big gun 1ตัว แต่นะครับแต่รัศมีอาจจะ ครอบคลุมมากกว่าสปริงเกอร์แบบนี้นะครับถ้าเป็น big gun นะ แต่เนื่องด้วยว่าเหตุที่ไม่ใช้ big gun ก็เพราะว่า ตัว big gun นะครับถ้าแรงดันน้ำมันไม่ถึงนะครับไม่ถึง1หรือ2บาร์นะครับหรือ3บาร์ด้วยกันนะครับ มันจะนะครับ มันจะไม่พุ่งไกลขนาดนี้นะครับมันจะไม่พุ่งไกล นะครับเมื่อไม่พุ่งไม่ไกล ประโยชน์ที่ได้มันก็ไม่คุ้มค่านะครับเพราะว่าปั๊มสเปคปั๊มของผมก็คือปั๊ม 1.5 แรงครับ 1.5 แรงนะสเปคปั๊ม 1.5 แรงทางน้ำออกอยู่ที่1.5 นิ้ว ฉะนั้นนะครับสเปคที่ใช้นะครับผมถึงไม่ใช้ big gun นะครับแล้วก็ถ้าเอามาต่อแล้วแบบเคลื่อนย้ายบ่อยๆแบบเนี้ยนะครับถ้าใช้ big gun ผมว่ายังไงมันก็ไม่เหมาะสมนะครับ ก็ไม่มีอะไรถูกใครผิดนะครับผมเลือกใช้เพราะผมต้องการใช้แบบนี้แล้วก็มันเหมาะสมกับผมที่ผมจะทำแบบนี้ครับใครที่อาจจะลองไม่ชอบแบบนี้ผมใช้ big gun ดีกว่า ต้องลองดูครับมันไม่มีอะไรเสียหายหรอกนะครับอย่างมากก็พังพังก็ซื้อใหม่ <laughs> นะนี่แหละครับเอามาลองดูอันนี้คือน้ำมันแดดเบาแล้วนะ เนี่ยนะครับอันนี้คือแดดแบบ แดดจิเมิดแล้วอะนะครับแดดจิเมิดแล้วอันนี้เป็นแปลงหญ้าสวิตจัมโบ้นะครับแล้วก็เนเปีย ถือปุ๋ยยูเรียเข้าไปก็กำลังเขียวนะครับ นี่ ก็กำลังเขียวดีนะครับก็ถือว่าโอเคนะ เนเปียนี่ก็กะว่าสัก มีนานะครับมีนาสิ้นเดือนมีนาก็น่าจะได้ตัด ส่วนสวิตจัมโบ้นี่นะครับมันก็อาจจะไม่งามตามที่ต้องการ มันก็ มีงามบ้างไม่งามบ้างนะ มันเลยอายุของมันแล้วล่ะนะครับมันเกือบ60วันแล้วพอเกือบ60วันปุ๊บนะครับ มันก็หญ้ามันก็เริ่มออกดอกแล้วนะ หญ้ามันเริ่มออกดอกแล้วมันอาจจะไม่สูงมาก เนี่ยก็ประมาณ คืองามไม่แบบเสมอนะครับต้นงามต้น งามต้นบัวนะครับต้นงามต้นบัว ไม่ได้งามมากแต่ก็ถือว่าก็ เอาก็ดีก็ไม่มีกินนะ เพราะว่าอะไรมันถึงไม่งามเพราะว่านี่ มันมีหญ้างามครับมันมีหญ้าที่เกิดแซมกันขึ้นมาเนี่ย ปกติถ้าแปลงที่เขาทำงามๆนะครับเขาทำดี หญ้าตามพื้นมันจะไม่มีนะครับมันก็จะมีแต่หญ้าที่เราปลูกนะ มันก็ทำให้มันมีวัชพืชเนเปียเหมือนกันครับถ้าทำดีก็คือมันต้องดายหญ้าเขาด้วยนะ เห็นของญาติผมนะครับที่เขาทำเนเปียนะ มันก็นะครับมันก็มีหญ้าแซมขึ้นมาไม่เยอะถ้าเขาดายหญ้าให้มันด้วยพอดายหญ้าให้มันด้วยก็ หญ้าเนเปียเองมันก็จะโตเร็วนะอันนี้มันมีหญ้าแซมแต่ถามว่ามันแตกกอไหมมันก็แตกอยู่ครับแต่ถ้าเรากำจัดหญ้าอย่างอื่นให้เขาด้วยนะครับมันก็จะโตได้เร็วเหมือนกันนะครับ อันนี้คือพื้นที่ทั้งหมดอยู่ตรงนี้ประมาณ2ไร่นะ2ไร่ที่ปลูกหญ้านะครับที่ปลูกหญ้าหน้าแล้งนะเดี๋ยวหน้าฝนก็ไถทิ้งเหมือนเดิมนะครับ ก็จริงๆมีพื้นที่ข้างบนยุ่นอยู่นะครับที่ปลูกเป็น หญ้า ลูซี่กินนีนะครับแล้วก็แพงโกล่านิดหน่อยเดี๋ยวปีหน้าจะทำให้เป็นแปลงแพงโกล่าทั้งหมดนะ อาจจะได้หมดหรือเปล่าไม่รู้พันธุ์หญ้าอาจจะไม่เยอะนะครับ ก็ตั้งใจไว้อย่างนั้นแต่ได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ นี่นะครับก็พามาดูว่า ระบบน้ำของผมเนี่ยนะครับที่ผมใช้นะฮะที่ผมใช้เนี่ยนะครับมันก็ใช้แบบนี้แหละนะใครที่จะเอาไปประยุกต์นะครับส่วนค่างบประมาณใช้จ่ายที่ทำนะครับก็อย่างที่ทำในคลิปการเจาะบาดาลไปหมดแล้วนะครับว่างบประมาณการรวมทั้งเจาะบ่อบาดาลทั้ง ใส่แผงโซลาร์เซลล์รวมทั้งปั๊มครับอยู่ที่ประมาณ 45,000 นะครับ 45,000 บาทโดยรวมนะ รวมทั้งอุปกรณ์พวกนี่แหละอุปกรณ์น้ำด้วยนะ โดยรวมมันก็ 45,000 บ่อขนาดนะครับ บ่อขนาด บ่อขนาด5นิ้วนะบ่อขนาด5นิ้ว ก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็ถือว่าในหน้าแล้งเนี่ยนะครับ มันก็จะช่วยเราได้มากพอสมควร จากที่ผมใช้ขี้แป้งแล้วนะครับ มันก็ได้ไหมมันก็ได้นะครับเพียงแต่ว่ามันก็เปลืองต้นทุนเรา แต่ถ้าเรามีหญ้ามีพลังงานโซลาร์เซลล์ที่ รดน้ำหญ้าแบบนี้นะครับมันก็จะช่วยเราได้เยอะนะครับแล้วก็ประหยัดลงได้เยอะ แต่ว่าปีนี้อาจจะยังไม่ดีมากค่อยๆพัฒนากันไปครับ กว่าจะ สมบูรณ์แบบกว่าจะ ดีตามที่เราต้องการก็ใช้เวลา อย่างเห็นฟาร์มใหญ่ๆนะครับกว่าเขาจะทำได้ไม่ใช่ว่าเขาทำปีเดียวนะ บางท่านที่เขาทำฟาร์มเลือดร้อยนะเขาทำเป็น 10-20 ปีนะครับกว่าระบบเขาจะลงตัว ถ้างบประมาณเราไม่เยอะ มันก็ต้องใช้เวลาเข้าสู้ครับแต่ถ้างบประมาณเยอะ มันก็ไปได้เร็วเหมือนกันครับการเลี้ยงวัวเหมือนกัน ถ้างบประมาณเยอะคุณจะได้ตัวไหนคุณก็ได้นะครับ ซื้อเอาพอได้ก็ได้นะครับอยากซื้อเอา มาตะนอกก็ได้นะครับมาตะนอกก็ได้ แต่ถ้าเฮาเงินบ่หลายมันก็ต้องคอยเป็นคอยไป ทำตามกำลังตัวเองดีที่สุดนะครับอย่าไป อยากได้เหมือนเขา อยากได้เหมือนเขาอยู่แต่ว่าก็ต้องดูกำลังตัวเองนะครับไม่ใช่ว่าอยากได้คือเขาไปกู้หนี้กู้สินมาแล้วซื้อคือเขาสิ ผมไม่แนะนำนะครับผมอยากให้ทำตามกำลังตัวเองดีที่สุดนะครับเราจะเลี้ยงวัวแบบสบายใจไม่กังวลปัญหาเรื่องหนี้สินนะครับแล้วมันก็จะแบบเป็นประโยชน์ต่อเราเองที่สุดนะอ่ะสรุปสุดท้ายนะครับ Biggun นะครับผมไม่ใช้เพราะว่าแรงดันปั๊มดูแล้วไม่น่าจะถึงนะครับส่วนสปริงเกอร์ผมใช้3หัวหัวละ ประมาณ100กว่าบาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ100กว่าบาท 1 นิ้วนะครับต่อกับปั๊ม1 นิ้ว3หัวนะครับมีอยู่ที่18ถึง22เมตรนะครับรัศมีนี่ก็คือโดยรอบทั้งหมดนะ แต่ว่าจุด center มันก็อยู่ที่9เมตรแหละนะครับมันก็อาจจะมีได้ต่ำ กว่าสเปคอยู่บ้างมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะว่ากำลังน้ำที่ เรามีมันไม่ได้แรงมากขนาดนั้นนะครับ เนาะแต่ก็ถือว่าใช้ได้สำหรับ EP นี้ก็มาเล่าให้ฟังประมาณนี้นะครับว่าน้ำที่ผมใช้ประมาณนี้สวัสดีครับ